Here is our place to stand ในที่สุดเราก็มีที่หยัดยืน สลัดทั้งโลกขมขื่นที่ล้าหลัง Leaving behind the old suffering world มาร่วมมามาร่วมยาตราทัพรัก
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะคุณยนตรีใจเย็นนะคะอาจจะไม่สันทัด
เสรีมีพลัง I'm sorry I'm not
ภาษาไทย so sorry wait for a minute
Yeah I cannot speak good Thai I'm so sorry
ดิฉัน มีคนต่างประเทศ ที่พูดภาษาไทยได้ชัดนะคะซีต้ามายันนะคะมาช่วยพูดภาษาไทยด้วยนะคะ เผื่อจะฟังถนัดขึ้น
Okay. Come join the army of love จุดไฟหวังสร้างโลกใหม่ให้โสภี
อืม
Let's light up the world คำถาม สิ่งมหัศจรรย์สามอย่าง หรือ Three Miracles ที่จะทำให้บทกวีนี้เป็นจริงขึ้นมาได้คืออะไร
ตอบให้ดีนะ
เข้าใจคำถาม
แปลเป็นแปลเป็นไทย
แปลเป็นไทย
ไหมคะ
อีกไหมคะ
ไหม
ให้แปลเป็นไทยอีกไหมคะ
เออ
ยินดีค่ะ
เออยินดีแล้ว
โอเค ในที่สุดเราก็มีที่หยัดยืน สลัดทิ้งโลกขมขื่นที่ล้าหลัง มาร่วมยาตราทัพรักเสรีมีพลัง จุดไฟหวังสร้างโลกใหม่ให้โสภี สิ่งมหัศจรรย์ทั้งสามอย่างหรือ Three Miracles ที่จะทำให้บทกวีนี้เป็นจริงขึ้นมาได้คืออะไรคะ
โอ้เนาะ
สองนาที ตอบเถอะลูก
ให้ให้ตอบแล้วบอ
อืมสองนาที
ตอบเลยค่ะ
อ่าโอเคตอบเออ ข้าน้อยเชื่อว่าเกินครึ่งในฮอนี้ งงเออ แต่ว่าข้าน้อยก็จะตอบตอบตามสมองที่ข้าน้อยเท่าที่สมองข้าน้อยมีสามสิ่งอัศจรรย์บนโลก ที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไป
อ่านภาษาอังกฤษ
ข้าน้อยขอเลือกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อ่านอ่านคนเฮาถ้าเกิดมีธรรมะในใจเฮ็ดอีหยังก็เจริญเฮ็ดอีหยังก็เสร็จเสร็จสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเฮามีธรรมในใจเฮาก็จะดัน together นำกัน ขอบใจสำนี้
นายอิสรินทร์สิริภูลผู้สวมบทบาทเป็นมิสสีม่วนแสนสุริยวงศ์สาวงามจากประเทศลาวหนึ่งในผู้เข้าประกวดสาวงามสัตว์โลกทางเลือกเป็นผู้ครองมงกุฎมิส เอ ซี ดี ซี สองพันสิบสอง ไปครองค่ะ